อวยชัยปาสาน้ำนะครับที่ปรึกษาการขายบริษัทฟอร์ด PR.motor nakhon pranom นะครับ วันนี้จะมา role play รถยนต์ฟอร์ดโฟกัสนะครับ ตัวนี้เป็น New Focus นะครับ เป็นตัวใหม่ของโฟกัสเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง EcoBoost ครับ ตัวนี้ ออกแบบหลักการออกแบบของ Ford ก็ยังคงเดิมนะครับ ตามหลัก Kinetic Design ก็คือมีเส้นสายลายนูนของตัวรถครับทำให้ดูรถโฉบมองดูรถโฉบเฉี่ยวนะครับ เหมือนรถกำลังเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลาครับ จุดเด่นของตัวนี้นะครับ จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี แต่ให้แรงม้าสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้าที่ หกพัน รอบนะครับต่อนาทีนะครับ แรงบิดสูงสุดที่ สองร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร เมื่อเครื่องยนต์ทำงานที่ หนึ่งพันหกร้อย รอบถึง ห้าพัน รอบนะครับต่อนาทีนะครับ ด้านหน้านะครับก็ยังมีเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์ตรวจจับตัวนี้จะเป็นตัว Active City Stop นะครับ ช่วยเบรกที่ความเร็วต่ำตัวรุ่นก่อนนะครับโฟกัสตัวเก่าจะช่วยเบรกที่ความเร็วไม่เกิน สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตัวนี้จะเพิ่มขึ้นมาที่ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ความเร็วของตัวรถนะครับ ด้านหน้านะครับ จะมาพร้อมกับโคมไฟหน้าจะมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะครับ ไฟไฟวิ่งกลางวันให้นะครับ กระจังหน้าเปลี่ยนรูปทรงใหม่นะครับ เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูมาพร้อมแผงรังผึ้งนะครับตรงนี้ ด้านหน้าจะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกทรงสี่เหลี่ยมนะครับ จะเป็นทรงสปอร์ตนะครับ เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนะครับ พร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหน้า หก จุดนะครับ เป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับนะครับ ช่วยในการถอยจอด ตัวนี้จะเพิ่มความพิเศษเข้ามาคือ รุ่นก่อนจะสามารถจอดด้านขนานอย่างเดียวนะครับ แต่ตัวนี้จะเพิ่ม ช่วยถอยจอดเข้าซองเพิ่มเข้ามานะครับ เป็นความพิเศษของรถยนต์ New Focus ตัวนี้นะครับ เครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ก็อย่างที่อธิบายไปนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้าที่เพิ่มมา เครื่องยนต์ขนาดเล็กแต่ให้แรงม้าและก็แรงบิดสูงนะครับ ช่วยในการออกตัวและการประหยัดน้ำมันครับ ด้านข้างของตัวรถนะครับ ตัวนี้ล้อแม็ก ขอบ สิบเจ็ด นะครับ เพิ่มขึ้นมาจากเดิม ตัวนี้เป็นขอบ สิบเจ็ด นะครับ ระบบเบรกเป็นดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อนะครับ พร้อมระบบเบรกแบบ เอ บี เอส แล้วก็ระบบกระจายแรงดันน้ำมันเบรกนะครับ มาพร้อมกับระบบช่วยออกตัวในที่ลาดชันนะครับ ตัว ระบบรักษาเสถียรภาพการทรงตัวนะครับ ระบบช่วย ลดแรงบิดขณะเข้าโค้ง ระบบ ป้องกันล้อหมุนฟรี นะครับ สำหรับช่วง ช่วงล่างด้านหน้าจะเป็นแบบ MacPherson strut นะครับพร้อมเหล็กกันโคลงและคอยสปริงนะครับ ส่วนด้านหลังจะเป็น control plate นะครับพร้อมกับ แบบ multi-link นะครับ ด้านข้างนะครับ ตรงคิ้วประตูจะมาพร้อมแผงโครเมียมนะครับเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถ กระจกมองข้างจะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับทำให้โดดเด่นเห็นชัดเจนนะครับ ประตู อาจจะเป็นระบบเปิดปิดแบบ ไม่ต้องใช้กุญแจได้นะครับเมื่อเมื่อเมื่อเราอยู่ในระยะที่ไม่ห่างมากจากตัวรถนะครับสามารถเปิดได้แบบอัตโนมัตินะครับ ด้านในนะครับ ผู้โดยสารฝั่งนี้นะครับก็จะมา ที่เปิดที่เปิดฝากระโปรงจะอยู่ฝั่งผู้โดยสารเหมือนเดิมนะครับ เบาะข้างในจะ สำหรับฝั่งผู้โดยสารจะปรับแบบแมนนวลนะครับ เบาะด้านหลังสามารถพับเก็บได้เช่นเดิมนะครับพับแบบ หกสิบ สี่สิบ นะครับ เรียบแบบ หกสิบ สี่สิบ นะครับ ด้านหลังไฟท้ายจะทำให้เรียวขึ้นนะครับเพิ่มความความโฉบเฉี่ยวให้กับตัวรถยิ่งขึ้นนะครับมากกว่าเดิม มาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังขนาดใหญ่แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สาม ครับ เพื่อให้รถที่ สัญจรที่ขับตามหลังนะครับมองเห็นชัดเจนเวลาที่เราเบรกนะครับ มาพร้อมกับที่ฉีดปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ด้านท้ายอีกหกจุดเช่นเดิมนะครับ ด้านท้าย ก็จะเป็นที่เก็บสัมภาระ ได้นะครับ ตัวจุดวางของด้านบนนี้เราก็สามารถถอดเก็บได้เช่นเช่นเดิมนะครับ สามารถถอดเก็บได้ถ้าลูกค้าไม่ต้องการใช้งานในตัวนี้หรือต้องการใส่ของที่มีขนาดชิ้นใหญ่นะครับ ตัวนี้ฝาถังน้ำมันก็เป็นแบบสัมผัสนะครับ รุ่นใหม่ของ newfocus นี้จะสามารถรองรับน้ำมัน อี แปดสิบห้า ได้นะครับตั้งแต่ อี ศูนย์ ถึง อี แปดสิบห้า นะครับ ด้านในฝั่งผู้ขับนะครับ ตัวนี้พวงมาลัยก็จะเป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะครับ พร้อมปุ่มปรับเครื่องเสียงแล้วก็ระบบ cruise control เพิ่มเข้ามานะครับ ระบบเกียร์ตัวนี้จะเป็นเกียร์อัตโนมัติหก speed นะครับ อ่าเป็นเกียร์ torque converter นะครับ ที่พวงมาลัยจะมีปุ่ม paddle shift นะครับ เราสามารถปรับเปลี่ยนเกียร์ได้ที่พวงมาลัยได้เลยเมื่อเราใช้โหมดสปอร์ตนะครับ ระบบเปิดไฟหน้า ย้ายมาอยู่ตรง ริมขวานะครับจะมีโหมดอัตโนมัติให้ครับ อ่าปัดน้ำฝนก็จะเป็นโหมดอัตโนมัติเช่นกันนะครับ เบาะฝั่งผู้ขับขี่นะครับ จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าหกทิศทางนะครับ เบาะหนังปรับไฟฟ้าหกทิศทางนะครับ ขึ้นลงเดินหน้านะครับ เดินถอยหลังแล้วก็ยกขึ้นได้นะครับ ยกขึ้นยกลงได้ปรับปรับความเอียงของเบาะได้ครับ หน้าจอตรงนี้จะปรับเปลี่ยนใหม่เป็นหน้าจอทัชสกรีนแบบแปดนิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay นะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ ตัวเครื่องเสียงนะครับ จะเป็นเครื่องเสียงแบบพรีเมียมของ Sony นะครับลำโพงเก้าตัวนะครับ ด้านความปลอดภัยนะครับ ตัวนี้จะมีถุงลมนิรภัยทั้งหมดหกจุดด้วยกันนะครับ ฝั่งผู้ขับขี่ฝั่งผู้โดยสารนะครับ แล้วก็ด้านด้าน ข้างประตู แล้วก็ม่านถุงลมตรงข้างประตูนะครับ มีอยู่หกจุดด้วยกันนะครับ เซ็นทรัลล็อกเราจะย้ายมาอยู่ที่ ประตูนะครับ จะย้ายจากจุดเดิม แต่ก่อนจะอยู่ตรงคอนโซลกลางนะครับ ตอนนี้จะย้ายออกมาด้าน ด้านข้างประตูนะครับ สามารถใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบ Sync ตัวใหม่นะครับของ Ford ตัวนี้ Ford New Focus จะเป็น Sync Sync เวอร์ชันสามนะครับ ที่สามารถเชื่อมต่อกับ iOS นะครับของของ iPhone ได้จะสามารถใช้งานแอปพลิเคชันของ Siri ซึ่งสั่งงานด้วยภาษาไทยได้นะครับไม่ว่าจากการสั่งให้โทรเข้าโทรออกนะครับ ได้รับสายโทรออกได้นะครับ เป็นเป็นเมนูภาษาไทยนะครับ มาพร้อมกับตรงตรงกลางคอนโซลตรงนี้ ระบบแอร์จะเป็นแบบอิสระแยกซ้ายขวาแบบอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ปุ่มตัวนี้จะเป็นปุ่มการใช้งานฟังก์ชันการ ช่วยจอดอัจฉริยะนะครับ ไม่ว่าจะถอยจอดด้านขนาน แล้วก็ถอยจอดแบบเข้าซองนะครับ และยังมีโหมดช่วยออกจากช่องจอดนะครับ แบบขนานได้นะครับสำหรับ New Focus ตัวนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ